โดยนาคธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ 7 ภาคฤดูร้อน ได้ประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ ณ อาคารปลูกศรัทธาวัดพระธรรมกาย โดยมีพระมหาอิศเรศ กิติสโร ท่านประธานสงฆ์ โดยได้นำผู้แทนนาคธรรมทายาทนะครับในการประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ เริ่มต้นตั้งแต่ผู้แทนนาคธรรมทายาทได้น้อมนำพานธูปเทียนแพถวายสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้กล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์ต่อหน้าท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ เพื่อเป็นการเปิดใจรองรับคำสั่งสอนจากพระอาจารย์ และรับคำแนะนำจากพระพี่เลี้ยง โดยไม่มีข้อแม้และเงื่อนไข พร้อมที่จะไปปฏิบัติกิจวัตรทุกอย่างพร้อมๆกัน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สำหรับพิธีฝากตัวเป็นศิษย์เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญ นาคธรรมทายาททุกท่านได้มีโอกาสกล่าวคำขอฝากตัวเป็นศิษย์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มหาปูชนียาจารย์ และพระอาจารย์พระพี่เลี้ยงทุกรูป โดยมีท่านประธานสงฆ์เป็นผู้แทนคณะสงฆ์ เป็นการกล่าวคำยินยอมพร้อมใจที่จะน้อมรับปฏิบัติ โดยพิธีฝากตัวเป็นศิษย์นับตั้งแต่โบราณกาลมา การศึกษาเล่าเรียนในศาสตร์ใดเรื่องใดก็ตาม ล้วนแต่ต้องมีการกราบไหว้ครูบาอาจารย์ เพื่อเป็นการบอกกล่าว และเพื่อแสดงความเคารพนอบน้อมต่อบุคคลผู้จะเป็นผู้ดูแลอบรมให้ความรู้แก่ผู้เรียน หรืออาจเรียกว่าฝากตัวเป็นศิษย์เช่นเดียวกัน การเข้าอบรมในโครงการอุปสมบทของโครงการอุปสมบทหมู่ธรรมทายาทพุทธศาสตร์สากลรุ่นที่ 7 ก็ต้องมีการฝากตัวเป็นศิษย์กับพระอาจารย์ผู้มีพรรษาการ ผู้มีความรู้และความสามารถ เพื่อเป็นการน้อมรับความรู้ที่ท่านจะได้สั่งสอนและให้การอบรมครับ